สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DK AutoGarage วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนจับตามอง นั่นก็คือ 2025 ดีพอล จี318 SUV รถคันนี้เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นสุดๆ เพราะ Deepal ได้ยกระดับทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีมาแบบเต็มพิกัด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ ดีพอล จี318 มาในสไตล์ที่ดุดันทันสมัยเส้นสายบนตัวถังดูแข็งแรงและโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่และมีดีไซน์เฉพาะตัว พร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวทุกมุมมอง ไฟท้ายเองก็ออกแบบให้โดดเด่นสวยงาม ด้วยเส้นไฟที่ลากยาวเต็มความกว้างของตัวรถ ช่วยเสริมความหรูหราและให้ความรู้สึกไฮเทคไปพร้อมกัน สีตัวถังมีให้เลือกหลายสีเลยครับ แต่ที่ได้รับความนิยมจะเป็นสีพิเศษอย่างสีฟ้าเมทัลลิกและสีเขียวนีออน ที่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นยิ่งขึ้นบนท้องถนน ตัวรถวางอยู่บนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ พร้อมซุ้มล้อที่ดูแข็งแรงบ่งบอกถึงความพร้อมสำหรับการลุยได้ในทุกสภาพถนน ขยับเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ภายในของ ดีพอล จี318 บอกเลยครับว่าหรูหราและล้ำสมัยสุดๆ วัสดุตกแต่งภายในใช้หนังคุณภาพสูง ผสมผสานกับการตกแต่งแบบเมทัลลิกและคาร์บอนไฟเบอร์ มี ambient light รอบคันที่สามารถปรับสีได้หลายเฉด เพิ่มความพรีเมียมให้กับบรรยากาศในห้องโดยสาร บริเวณคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตแบบเต็มรูปแบบ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ระบบนำทางแบบเรียลไทม์และยังมีหน้าจอดิจิตอลสำหรับคนขับที่สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ที่ชอบ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันและคันเกียร์ไฟฟ้าแบบใหม่ทำให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายและสนุกยิ่งขึ้น ในเรื่องของขุมพลัง ดีพอล จี318 มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยในเวอร์ชันไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย ส่วนเวอร์ชันไฟฟ้าล้วนมีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งมากกว่า 600 กิโลเมตรเลยทีเดียว และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 30% ไป 80% ได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น ระบบความปลอดภัยของ G318 ก็ถือว่าจัดเต็มครับมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล ช่วงล่างของรถถูกปรับจูนมาเป็นพิเศษเพื่อความนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดี ไม่ว่าขับบนถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรด รถก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล พร้อมทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดโหมดสปอร์ตหรือโหมดลุยทางออฟโรด สำหรับราคาคาดการณ์ของ ดีพอล จี318 ในไทยจะเริ่มต้นประมาณ 1.5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากๆ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งความสวย ความแรงและเทคโนโลยีล้ำๆบอกเลยว่า 2025 ดีพอล จี318 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DK AutoGarage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเทคนิคการดูแลรถที่เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ